ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ สร้างแท็กนะครับในตัว Gmail นะครับ เพื่อแยกประเภทนะครับ จดหมายของเราโดยอัตโนมัตินะครับ ใครที่อาจจะเจอปัญหานะครับ มีจดหมายเข้ามาในตัว Gmail นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ คราวนี้นะครับ อยากจะลบก็ไม่อยากลบนะครับ อยากจะเก็บไว้ แต่จะให้เปิดอ่านก็เปิดไม่ไหว คราวนี้นะครับ มันปนๆกันอยู่นะครับ วันนี้ผมมีวิธีการมาสร้างแท็กนะครับ เพื่อแยกประเภทจดหมายนะครับ โดยอัตโนมัตินะครับ เวลาจดหมายเข้ามานะครับ มันจะลงไปอยู่ในแท็กที่เราสร้างเลยนะครับสำหรับวิธีการนะครับ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะครับ วิธีการนะครับ ในที่นี้ผมจะลองกับตัว Mercura นะครับ จดหมายของตัว Mercura เขานะครับ วิธีการนะครับ ให้คุณเปิดจดหมายขึ้นมาก่อน 1 ฉบับ วิธีการนะครับ ให้คุณมาที่จุด 3 จุดนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่จุด 3 จุดนี้เสร็จคราวนี้นะครับ ให้คุณมาที่คำว่ากรองข้อความคล้ายแบบนี้ คลิกเลยครับ คราวนี้เสร็จนะครับ ให้คุณมาที่ตัวนี้ สร้างตัวกรองนะครับ พอที่สร้างตัวกรองเสร็จนะครับ ให้คุณมา คลิกนะครับ เครื่องหมายถูกที่หน้าไม่รวมในกล่องจดหมาย เก็บถาวร เพราะว่าเดี๋ยวเราจะสร้างแท็กขึ้นมา เราจะไม่ให้มันไปรวมกับจดหมายอย่างอื่นนะครับ ให้คุณคลิกที่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ให้มาดูที่ใช้ป้ายกำกับนี้ให้คุณคลิกเครื่องหมายถูกที่ตรงนี้ เสร็จแล้วก็มาที่นี่ นะครับ มาคลิกที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาสร้างป้ายกำกับใหม่ คราวนี้นะครับ คุณก็ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อที่คุณ จำง่ายๆนะครับ หรือว่าคุณจะเอา ชื่อตามจดหมายเขาเลยก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมก็จะตั้งเป็น Mercura นะครับ เสร็จแล้วก็ สร้าง นะครับ คราวนี้นะครับ พอหลังจากเราสร้าง ป้ายกำกับเสร็จเรียบร้อยนะครับ สร้างตัวแท็กมันนะครับ ให้คุณมาคลิกเครื่องหมายถูกที่ตัวนี้ด้วยครับ ใช้ตัวกรองกับการสนทนา 13 รายการที่ตรงกับเงื่อนไขด้วย ก็คือลักษณะว่า ให้มันดึงจดหมายนะครับ เก่าๆขึ้นมากรณีคุณอาจจะมีจดหมายเก่าๆนะครับ ตั้งแต่ปีไหนอะไรก็ไม่ทราบนะครับ อาจจะมีเป็น10เป็นร้อยเป็นพันฉบับนะครับ มันจะดึงจดหมายชนิดเดียวกันนะครับ มันจะกรองให้มาอยู่ในแท็กเดียวกันนะครับ ให้คุณคลิกที่ตัวนี้ด้วยนะครับพอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คุณมาสร้าง แต่คลิกที่สร้างตัวกรอง ปุ๊บคุณเห็นไหมคราวนี้นะครับ จะมีแท็กเกิดขึ้นอยู่ที่ซ้ายมือของเรานะครับเนี่ยครับแท็กอันนี้นะครับ เราสามารถสร้างสีได้นะครับ เราจะให้เป็นสีนะครับ ให้สังเกตง่ายๆเราก็มาคลิกที่จุด3จุดนี้นะครับ แล้วก็มาที่ เอาเป็นสีแดงนะครับ จะได้สังเกตง่ายๆเวลาคุณคลิกที่แท็กนี้นะครับ พอเดี๋ยว refresh สักทีก่อนนะครับเอาให้ดูง่ายๆ คราวนี้นะครับเวลาคุณมาคลิกที่แท็กนี้นะครับ จดหมายในแท็กทั้งหมดนะครับ ก็จะแสดงให้คุณดู แล้วก็จะแยกประเภทนะครับ ตัว Gmail เขา จะกรองนะครับ จดหมายที่ ลักษณะคล้ายกันมาจากแหล่งเดียวกันนะครับ ให้คุณดูให้คุณสังเกตง่ายๆนะครับ คราวนี้คุณจะดูเปิดอ่านจดหมาย หรือคุณจะไล่ลบจดหมายก็ง่ายนะครับ ครับก็เนี่ยครับเป็นวิธีการง่าย ๆนะครับสำหรับการ สร้างแท็กนะครับ ในตัว Gmail นะครับ เพื่อแยกประเภทจดหมายโดยอัตโนมัตินะครับ ยังไงถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ